นี่นะครับ นี่ครับ
พ่อถามสิ
Kitchen นะครับ
พ่อถามสิคะ
นี่เราจะทดสอบที่อ่านให้ฟังไปหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็บอกให้ท่องแล้วจะทดสอบ โอ้โหบอกแป๊บเดียวจำได้ละ ไม่รู้จำได้จริงไหมครับ เดี๋ยวลองดู ลองดู ลองดูนะครับ ห้องครัว
ห้องครัว Kitchen.
Kitchen ช้อน
Spoon.
ส้อม
Fork.
ขนมปัง
Bread.
ผลไม้
Fruit.
ตู้เย็น
Fridge.
เก้าอี้
Chair.
Wow. จาน
Plate.
Plate น้ำผลไม้
Juice.
นม
Milk.
มีด
Knife.
หม้อมีฝาและด้ามถือ
อะไรอ้าว
ยังไม่บอกนะยังไม่บอกอ่ะให้บอกไหมคำนี้ยาวๆอ่ะที่มันยาวๆสุดในหน้า
เป็นสิ่งเฉลย
Saucepan
Saucepan.
หม้อมีฝาและด้ามถือ
Saucepan.
เตาทำอาหาร
เตามันไม่มีนี่ในเนี่ย
นี่เตาทำอาหาร
ไหนอ่ะ
ที่มันเป็น cooker ไง cooker โอเคป่ะ
คือ
โอเคอ่ะเดี๋ยวจะถามเป็นภาษาอังกฤษบ้างนะครับแล้วตอบเป็นความหมายนะ โอเคป่ะ Jug.
เหยือก
Fridge.
ตู้เย็น
Chair.
เก้าอี้
Fork.
ส้อม
Cup.
ถ้วย
Plate.
จาน
Juice. Juice.
น้ำผลไม้
Milk.
นม
Knife.
มีด
Spoon.
ช้อน
Bread.
ขนมปัง
Kitchen.
ห้องครัว
Saucepan.
เตา เตามีหม้อ
เตามีหม้อ
และด้ามมือ เอ้ย
เตามีหม้อ
เตามีฝา
หม้อมีฝาเตามันมีฝายังไงเรา
หม้อ หม้อมีฝา
<laughs>
และด้าม แล้วด้ามถือ
cooker
เตา
เตาทำอาหารโอ้โหถูกหมดเลยนะครับ ติ๊งนองติ๊งนองสุดยอด
สักทีเถอะ
สักทีเถอะโอ้โห สักทีเถอะ สุดยอด